ครับผมเอกจาก TOYOTA โคราชครับวันนี้อยู่ด้านล่างนะครับกับเจ้าตัว Hiace นะครับรถภาษาเรียกแบบน่ารักน่ารักคือม่วงน้อย <laughs> ม่วงน้อยนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2008 นะครับเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่1,200,000กับอีก 10,000ครับซึ่งทราบอยู่แล้วรถตู้เนี่ยเราได้จำนวน10 กว่าที่นั่งในการนั่ง แต่ว่าอยากจะให้ดูว่าคันเนี้ยจากหน้าเดิมๆของเขานะครับที่เป็นตัวหน้ารถตู้ Hiace ธรรมดาเดี๋ยวจะขึ้นหน้ารถตู้ Hiace ธรรมดาไว้ให้ดูด้วยนะครับตอนนี้เราเปลี่ยนหน้าชุดเขาครับเป็นตัวหน้าของ Majesty ครับนั่นหมายความว่าตัวของเขาเนี่ยที่1.2 ล้านตอนนี้เขาสวยเหมือนตัว2ล้านกว่าบาทของ Majesty แล้วนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อตัว2ล้านกว่าบาทเราซื้อแค่1.2 ล้านก็สวยได้เห็นไหมครับ ประหยัดเงินไม่ได้ตั้งโอ้เกือบล้านเลยนะพูดถึงนะครับผมมาพิจารณาว่าเปลี่ยนไปเนี่ยเป็นความสวยงามตรงไหนบ้างนะครับเรื่องของไฟหน้านะครับอย่างที่เห็นนะครับมีการเปลี่ยนเป็นตัว LED เรียบร้อยนะครับมีไฟ daytime เรียบร้อยเหมือนกันเลยนะครับชุดกระจังหน้าที่เป็นของ Majesty นะครับอันนี้เปลี่ยนลากยาวมาถึงตรงนี้เลยชุดหน้าเราเปลี่ยนทั้งชุดนะครับเห็นไหมฮะ ชุดหน้าที่เราทำทางนี้นะครับเป็นชุดที่ทำที่ศูนย์นะครับเป็นชุดหน้าแท้ไฟแท้นะครับอันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะเราทำที่ศูนย์อยู่แล้วนะครับลูกค้าสามารถสอบถามเรื่องการหลังการขายการ service ได้นะครับอะไรเป็นยังไงแบบไหนปรึกษาได้นะครับผมอันนี้คือชุดหน้าของเขาเห็นหน้าหล่อๆไหมเห็นหน้าหล่อๆอย่างนี้ปกติล้อก็จะเป็นล้อแบบธรรมดาไม่สวยเจอคันนี้เข้าไปครับ เป็นล้อขอบ18นิ้วสีทองนะครับก็จริงๆอยู่ที่เราเลือกลายให้ match กับตัวรถครับอันนี้ก็รถสีเงินเนาะล้อสีทองเป็นขอบ18นิ้วนะครับหน้ายางเป็น235แก้ม55เป็นล้อแม็กขอบ18ก็ดูลงตัวไปอีกแบบจริงๆก็อยู่ที่การเลือกลายครับเลือกลายสีล้อเลือกขนาดล้ออันนี้เป็นตัว18นิ้วก็จะดูลงตัวให้ดูหล่อขึ้นแต่ถ้าจะลดสเปคลงให้มันดูมีความนุ่มนวลมากอาจจะเป็นล้อ16ก็ได้อันอยู่ที่เราเลือกการใช้งานนะครับ คันนี้จะเหลือการตกแต่งภายในครับอันนี้มีเจ้าของแล้วนะฝากไว้ครับว่าถ้าท่านไหนสนใจรถตู้นะครับต้องการ นั่งกันในบ้านไปหลายๆท่านไปเที่ยวรถคันเดียวไปได้ทั้งครอบครัวเนี่ยรถตู้คือตอบโจทย์แล้วทีนี้ราคาก็น่าสนใจเพราะว่าเราเขาแค่1.2 ล้านไง นะครับเราไม่ต้องไปซื้อตัว2ล้านกว่าบาทให้สวยแบบนี้1.2 ล้านก็ทำได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้รถมีน้อยนะครับแล้วก็ชุดหน้ามีน้อยมากนะครับท่านไหนสนใจรีบทักเลยนะครับแล้วติดต่ออีกมาได้ครับยังไงดูแลให้ไม่ต้องห่วงครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ